หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าสั่น หรือหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าหลวม ใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันน็อตยึดหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าออกให้หมดทุกตัว เอาน็อตออก แล้วนำหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าออก โดยสามารถดึงหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าออกได้เลย เมื่อนำหัวเกียร์ออกจากก้านเครื่องตัดหญ้าแล้ว ใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันคลายน็อตยึดก้านเครื่องตัดหญ้ากับกกเพลาออกให้หมดทุกตัว เมื่อขันคลายน็อตยึดก้านกับกกเพลาออกจนหมดทุกตัวแล้ว ใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันคลายน็อตยึดประกับยึดแฮนด์ออกทั้งสองตัว เมื่อขันคลายน็อตยึดประกับยึดแฮนด์เสร็จ ทำการหมุนก้านเครื่องตัดหญ้า โดยหมุนให้รูยึดหัวเกียร์ที่หลวมออกจากตำแหน่งเดิม หรือหมุนหาจุดสำหรับเจาะรูยึดหัวเกียร์ใหม่ เมื่อได้จุดสำหรับเจาะรูยึดหัวเกียร์ใหม่แล้ว ใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันน็อตยึดก้านกับกกเพลา และประกับยึดแฮนด์เข้าให้แน่น จากนั้นนำหัวเกียร์ใส่เข้ากับก้านเครื่องตัดหญ้า แล้วกำหนดจุดในการเจาะรูสำหรับยึดหัวเกียร์ เมื่อกำหนดจุดเสร็จ นำหัวเกียร์ออกจากก้านเครื่องตัดหญ้า แล้วนำแกนเพลาออกจากก้านเครื่องตัดหญ้า โดยสามารถดึงออกได้เลย เมื่อนำแกนเพลาออกแล้วทำการเจาะรูก้านเครื่องตัดหญ้าเพื่อยึดหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า เมื่อเจาะรูเสร็จ ทำความสะอาดรูที่เจาะ ทั้งด้านในก้านเครื่องตัดหญ้า และที่บริเวณด้านนอก โดยเช็ดหรือนำเอาเศษต่างๆออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเศษที่เจาะ หรือคราบจาระบี เมื่อทำความสะอาดก้านเครื่องตัดหญ้าเสร็จ ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดแกนเพลาให้สะอาด โดยเช็ดเอาคราบต่างๆออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นจาระบี หรือสิ่งสกปรกต่างๆ จากนั้นใช้จาระบีทาบางๆให้ทั่วบริเวณแกนเพลาเครื่องตัดหญ้า และที่บริเวณปลายเฟือง แล้วนำแกนเพลาใส่เข้ากับก้านเครื่องตัดหญ้า โดยที่ด้านในจะมีบูทอยู่ ให้สอดผ่านบูทเข้าไปให้สุด เมื่อสุดแล้วทาจาระบีที่ปลายเฟืองด้านนอก แล้วนำหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า ใส่เข้ากับก้านเครื่องตัดหญ้า โดยใส่แล้วดันเข้าให้สุด และให้ตรงกับรูที่เจาะ จากนั้นขันน็อตยึดหัวเกียร์เข้า แล้วใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันน็อตยึดหัวเกียร์เข้าให้แน่นทุกตัว เมื่อขันน็อตยึดหัวเกียร์เข้าจนแน่นทุกตัวแล้ว ใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตปิดรูสำหรับอัดจระบีหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าออก เอาน็อตออก แล้วทำการอัดจระบีหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า โดยบีบจระบีเข้า พร้อมกับหมุนใบมีด หรือใบตัดหญ้าไปด้วย บีบเข้าให้เต็ม เมื่อเต็มแล้ว ขันน็อตปิดรูสำหรับอัดจระบีหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าเข้า แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตเข้าให้แน่น เมื่ออัดจระบีหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าเสร็จ และหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าไม่หลวม หรือไม่สั่นแล้ว ก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลย โดยการสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าครั้งแรก หรือขณะที่เครื่องตัดหญ้าเย็นอยู่ ให้ทำการเปิดสวิตช์ดันก้านโช้คขึ้นหรือปิดโช้คแล้วดึงสตาร์ท และสำหรับการสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าเมื่อเครื่องตัดหญ้าร้อนแล้ว หรือในระหว่างการใช้งาน สามารถเปิดสวิตช์แล้วดึงสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าได้เลย โดยไม่ต้องดันก้านโช้คขึ้นหรือปิดโช้ค และสำหรับการดึงสตาร์ทให้ดึงมือดึงสตาร์ทขึ้นหนึ่งจังหวะก่อน แล้วค่อยดึงต่อให้เครื่องตัดหญ้าติด เมื่อเครื่องตัดหญ้าติดแล้ว ให้วางมือดึงสตาร์ทลงเบาๆ เพื่อเป็นการถนอมชุดสตาร์ท และเมื่อดึงสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าติดแล้ว ก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนกร สวัสดีครับ